นี่ครับรอยขีดเขียน น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของคนสมัยก่อนนะครับผม
อาจารย์เดินขึ้นไป
ได้ครับผม
น้ำมันแห้งให้โยมดูแล
อ๋อได้ครับ โอ้ โอ้ ก็สวัสดี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะพาไปดู ภาพแกะสลักหินนะครับหลายพันปีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่พันปีนะครับ ตอนนี้เราก็จอดรถไว้อยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้ก็เดินลงมาครับผมวันนี้ ไปนำกันสองชีวิตนะครับ ไม่รู้จะเจอไหมครับตอนนี้ กำลังเข้าป่าครับผม พอดีถามทางจากชาวบ้านมานะครับ ว่ามันอยู่แถวๆนี้นะครับก็เลย มาสำรวจดูครับตอนนี้ นี่ครับ ได้ยินว่ามันอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นใครเลยครับตอนนี้ ว้ายเหยมันหกอะไรนี่ฮะ โอ้มันเป็นโอ้โอ้น่าจะนี่นะ นี่นี่กระท่อมยาคูบ่
เอากระเที่ยวเอา
ไปได้อยู่บ่ล่ะ โอ้ได้เยอะเลย เห็นอยู่
เดี๋ยวเอาความสวยมาใส่มาเดินป่า
โอ้ นี่ครับผม โอ้โหใส่รองเท้ามาเดินห้างนะครับมาเข้าป่า <laughs> ลำบากนิดนึง ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอจุดหมายปลายทางนะครับ เรากำลังหาทางขึ้นไปครับตอนนี้ โอ้ผมแม่นอยู่เท่งหัวเหรอ เขาจะหาทางขึ้นไปเนี่ยกระท่อมมันอะไร เฮ้ย ตอนนี้ก็บ่นเข้ามาในสวนปาล์มของชาวบ้านนะตอนนี้ ไม่มีทางนะครับผม ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าโอ้ น่าจะเห็นแวบๆครับตอนนี้ เห็นทางเดินแบบ มันเป็นแปลนนิดนึงนะครับ โอ้โหอันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย โอ้โห
การหักชีวิต
เฮ้ยเฮ้ย มันคือตันสะ โอ้ย เอาไปนี่นี่ <laughs> เห็นซองขึ้นมาเลย เออ ไม่รู้ว่าทางเดินไปไหนครับตรงนี้กำลังตามรอยไป ว่ามันจะไปตรงบริเวณถ้ำที่เราไปหรือเปล่าครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ใช้ work to down นะครับ นี่ครับ สูงชันนะครับทางขึ้นมา โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ ปาแล้ว
เหมือนอยู่เลย
โอ้น่าสิเมตรเออทางละไม่น่าที่แล้ว ตอนนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาถึงแล้วครับผม
แน่
นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นบริเวณโพรงถ้ำนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอร่องรอยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้น่าจะ น่าจะมีพระอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ต้องขออนุญาตพระก่อนนะครับว่า เราขออนุญาตมาดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบริเวณถ้ำใหญ่นะครับผม นี่ครับถ้ำใหญ่มากครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอภาพแกะสลักหินนะครับ ไม่รู้โอ้ย น่าจะขึ้นทางเท่งว่ะ
นะ <laughs>
โอ้น่าจะสันนิษฐานว่า น่าจะขึ้นข้างบนครับผม ไปไปเราเดินทางกลับ โอ้ห่างเตนดีแต่ห้างกว่าเนาะ ไม่ใช่เกมกิน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพระที่ ท่านมาปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับผม แต่ยังไม่เจอพระครับตอนนี้ ว่าจะขออนุญาตครับ
ออกจากวัด อยากเห็นครับ เพราะว่าได้ยินมานานแล้ว ก็เลยไม่มีโอกาสมาสักทีครับ
แล้วเคยไปเห็นที่อื่นไหม
อืมไม่เคยครับ
มิได้เห็นไอ้แถวไอ้บ้านนาผางนะครับ
อ๋อ
เป็นสลักหินเนี่ยเขา เห็นไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นว่า เต่างอยเขาก็มีเพิ่นว่า
แล้วเรา เราเคยเห็นในหนังสือไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อ
อ๋อ
มาจะทำอะไรมาเลย เราเอาเสือนี่ปู
น้ำจะได้ไม่เปียกแบบ มันจะได้ลาดไปกี่วัน ลาดแค่มือก่อน
ไม่ครับไม่ได้อยู่กรุงเทพครับ ใช่ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์กำลังพาไปชม ภาพหินแกะสลักนะครับผม
ยังไม่ได้กรุงเทพ ไปตั้งตั้งนานแล้วครับ ก็เลยไม่ได้ไป นี่นะ
เห็นระยะไกลไปก่อน
อาจารย์นอนเฝ้าเกือบสิบปีไม่แน่อาจารย์อาจจะเป็นเคยเขียนเมื่อชาติก่อนก็ได้
นี่ก็เป็นภาพเขียนนะครับผมหลายพันปีนะครับผมตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับ
อันนี้เป็นบ่อเป็นอะไรครับข้างใน
โอ้
อ๋อ
เป็นรอยขีดเขียนนะครับผมคล้ายๆกับ เหมือนภูผายลที่บ้านนาผางนะครับแต่ว่า ตรงนู้นจะเป็นหินสีส้มๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินแบบจะออกสีเทาๆดำๆนิดนึงนะครับ นี่ครับรอยขีดเขียน น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของคนสมัยก่อนนะครับผม แต่ไอเราก็ดูไม่ออกนะครับตอนนี้ว่าเขียน <laughs> ภาพอะไรนะ น่าจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่า ภาษาหรือร่องรอยอะไรสักอย่าง อันนี้ก็เป็นหินที่มันถล่มลงมาแล้วนะครับผม ร่องรอยก็น่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันถล่มแล้วครับ ถ่ายรูปอยู่ป่ะ โอ้ถล่มเนี่ย
แถวภูผาม่านแถวภูผาม่านก็มีอาจารย์ไป
อันนี้น่าจะเก่ากว่า
ธุดงค์ปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็มีชั้นสองเลย มันมีหน้าผาประมาณ ประมาณว่า อะไรดีโรงแรมห้าชั้นนะมันจะมีถ้ำแบบนี้แหละแบบนี้เลยห้าชั้น
อืม
ญาติโยมขึ้นได้ จริงๆสมัยนั้นมันก็เป็นที่แคบ แล้วอาจารย์มาดูก็
อันนี้ก็จะเป็นภาพเขียนแกะสลักหลายพันปีนะครับผมที่อยู่ บริเวณวัดนะครับที่อยู่ใต้บริเวณวัดภูผายลนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นเป็นถ้ำนะครับ นะครับส่วนภาพแกะสลักก็จะอยู่ อยู่แค่มุมนี้นะครับเจอแค่ตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าหินมันถล่มลงมา น่าจะนาน มากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวัดนะครับใครมาก็ มาแวะนมัสการพระอาจารย์ได้นะครับผม สิขึ้นเทงบอก
อืม
วิวบ่ ส่วนข้างบนก็จะเป็นลานกว้างนะครับผมจะมี เจดีย์เออแม่นเนาะ ที่เก็บอัฐิของ พระนะครับที่เพิ่นมาอยู่องค์แรกๆเลยครับที่อยู่ตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นลานหินนะครับ ส่วนบริเวณภาพแกะสลักหินก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าใครมาแถวเต่างอยก็สามารถไปถามเจ้าหน้าที่ ตรงก่อนเข้าอุทยานก่อนเก็บบัตรก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันเดินลงมาประมาณ สามร้อยเมตรครับผมถึง
เหนื่อยพ่อตรง
นี่ครับถ้าลงมาก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะครับ นะครับลงมาก็จะเป็นถ้ำเลยนะครับ เออฮามาทางไหนวะ โอ้ฮามาทางผีใด ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับนะครับผม หลังจากฟังธรรมะจากพระอาจารย์เมื่อสักครู่นะครับ พอดีไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ <laughs> วันนี้ก็น่าจะกลับทางเดิมครับผม คือทางนี้มันเข้าได้หลายทางนะครับแต่ว่าต้อง ต้องชำนาญพื้นที่ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ